สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพื้นฐานการเขียน บันได ในโปรแกรม Revit นะครับ สำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันก็จะมีอยู่อยู่สามประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ การเลือกและการเขียนบันได เลือกชนิดและการเขียนบันไดนะครับ อันที่สองก็คือการปรับแต่งข้อมูลของบันไดนะครับ แล้วก็อันที่สามคือการเขียนบันไดหลายชั้น นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเขียนบันไดมาตรฐานง่ายๆก่อนนะครับ โดยที่ผมจะลองเขียนตรงตรงบริเวณว่างๆตรงนี้นะครับ ลองเขียนดูเป็นบันไดตรงธรรมดานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะไปที่ Architecture Tab นะครับ แล้วก็ไปที่บันได Stair นะครับ แล้วก็เลือก Stair มา อ พอเราเลือกเสร็จมันก็จะเข้าสู่โหมดของของการ สเก็ตเหมือนกับหลายๆคำสั่งใน Revit นะครับ ถ้าเราสังเกตดูบริเวณนี้มันก็จะมีเครื่องมือที่เราทำได้ก็คือ มีคำว่า run ในที่นี้คือให้เราเขียนว่า flight บันไดมันจะวิ่งไปทางไหนนะครับ ก็เป็น default มันนะฮะ อีกอันเป็น landing คือให้เรา sketch ตัว landing นะครับ แล้วก็จะมีตัว support ก็คือพวก โครง แม่บันไดทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็มีรูปร่างมาตรฐานของบันไดอยู่จำนวนนะครับ เป็นบันไดที่เป็น running ตรงๆ นะครับ เป็น spiral เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นบันไดพวก winding นะครับ เราจะเริ่มต้นใช้บันไดง่ายๆก่อนก็คือบันไดตรงธรรมดานะครับ เสร็จแล้วให้มาดูตรง property นิดนึงใน property เนี่ยถ้าเราคลิกมาดูเนี่ย default ของโปรแกรมเนี่ยก็จะมีบันไดให้เราอยู่ อยู่สามชนิดด้วยกันสามกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็เรียกว่า assemble stair ก็จริงๆจะว่าไปแล้วก็คือพวกบันได อาคาร อยู่อาศัย residential อะไรแบบนี้นะครับ เป็นบันได มีแม่บันไดมีลูกตั้งลูกนอนอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีก สอง อันนะครับ เป็นบันไดตันนะครับ ก็มี cast in place stair นะครับ มีรายการที่เขียนว่า monolithic stair แล้วก็มี precast นะครับ มี precast stair อยู่นะมี สอง อัน สอง อันนี้ลักษณะคล้ายกันต่างกันแค่ตรง joint นะครับ เราจะลองใช้ monolithic stair แล้วกัน เพราะว่าเป็นบันไดเหมือนบันไดตัน เหมือนบันไดคอนกรีตที่เราใช้ในอาคารสาธารณะทั่วไปนะครับเราเลือก monolithic นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะทำการเขียนบันไดเนี่ยนะบันไดเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรมจะคำนวณจำนวนขั้นให้เราตาม ความสูงระหว่างชั้น ถ้าเราดูตรงตรง property ตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีรายการที่เขียนว่า base level นี่ก็คือบันไดเริ่มจากไหน ซึ่ง default ก็คือชั้นที่เราอยู่ก่อนนะครับ ถัดมาก็เป็น top level ก็คือเป็นขึ้นไปถึงชั้นไหนนะครับ สมมติเราบอกว่าจากชั้น หนึ่ง ขึ้นไปชั้น สอง โปรแกรมจะทำการคำนวณเลยว่าจะใช้กี่ขั้น นะครับ มันก็จะรู้อยู่ในโปรแกรมว่าต้องเราต้องวาดกี่ขั้นถึงจะขึ้นไปถึงชั้น อย่างกรณีตัวอย่างนี้คือจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นเลเวลอื่น เช่นเราขึ้นจากชั้น หนึ่ง ไปชั้น สาม เลยก็อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี offset base offset กับ top offset คือหมายความว่าบันไดนี้อาจจะเริ่มต้นขั้นแรกเราอาจจะมีมีพื้น ยกระดับขึ้นมาก่อน แล้วก็ ค่อยเป็นขั้นแรกอะไรเงี้ยนะครับ หรือใน top level นั้นเราอาจจะบอกว่าให้ขึ้นไปให้มันสูงกว่าพื้นชั้นบนนิดหน่อย เพื่อกันน้ำเข้าในกรณีที่มันขึ้นไปดาดฟ้าอะไรทำนองนี้นะครับ ผมจะปล่อยเป็นศูนย์ไปก่อนนะครับกำหนดเลเวลเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปที่เราต้องมาดูก็คือว่า มันจะมีหลักๆก็คือ option นะครับที่เราใส่ได้อย่างเช่น location line นะครับ default มันจะเป็น center ของของเช่น ในตัวอย่างตัวนี้คือความกว้างบันไดอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ run center วิ่งที่ ห้าสิบ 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 เซนอะไรประมาณนี้นะครับ offset ในที่นี้คือให้มันห่างออกจากแนวที่เราที่เราที่เรากำหนด guideline เท่าไหร่เช่นบางทีเราจะเขียนบันไดติดผนัง แต่เราไม่ต้องการให้ตัวบันไดมัน ติดผนังเลย ให้มันห่างออกมานิดนึง เช่นห่างออกมา สิบ เซนอะไรทำนองนี้เราก็จะใส่ offset ไป สิบ เซนเพื่อเลาะไปตามผนังนะครับ ผมจะผมจะเขียนเป็น center ไปก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะเขียน default ตอนนี้หมายความว่าบันไดมันกว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ ผมจะปล่อยเป็นเมตรหนึ่งไปก่อนนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเขียนเนี่ยจำนวนขั้นมาจากไหนจำนวนขั้นให้เราตรงคลิกตรง edit type นะครับ edit type เสร็จถ้าดูในนี้นะครับ เราจะเห็นว่าผมขยับให้มันเล็กลงนิดโอเค ถ้าเราดูใน type property เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า มันก็มี ตัวลูกขั้นสูงสุดในที่นี้คือ สิบแปด เซนหมายความว่าเวลาเฉลี่ยขั้นบันไดมันจะไม่เกิน สิบแปด เซนนะครับ ลูกนอนอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ขั้นต่ำนะครับ หมายความว่าเวลาเขียนลงไปแล้วถ้าเรามีการปรับระดับอะไรก็แต่ก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เราอาจจะปรับให้เกินกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ default จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซน นะครับ ในกรณีที่ไปฟิตบนพื้นที่มันก็จะเฉลี่ยขั้นให้ ส่วน minimum run width นี่คือ ขนาดของของความกว้างบันไดขั้นต่ำนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนเราเขียนเนี่ย เราเขียนต่ำแบบนี้ก็ได้ แต่มันจะเตือนนิดหน่อยนะฮะ อันนั้นเป็นเป็นลักษณะที่เป็น warning นะครับ แต่ก็ยังคงเขียนได้นะครับ นี้เราก็จะเขียนไว้กันพลาดนะฮะ ผมยังไม่ลงรายละเอียดอย่างอื่นแล้วกันนะครับ ก็ก็หลักๆก็ดูถ้าเกิดเราต้องการบันไดเช่น สมมติผมต้องการเป็น อยู่ที่สักไม่ไม่เกิน สิบห้า เซนสมมตินี้แล้วก็แก้ตรงนี้ไปนะครับ หมายความว่าตอนนี้บันไดเวลาเราเขียนเนี่ยมันจะลูกตั้งไม่เกิน สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็โอเคไป นะครับนี้ปรับแต่งนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยถ้าดูที่ property มันจะมีการคำนวณ คร่าวๆบอกว่ามันต้องการขั้นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ขั้นในกรณีตัวอย่างนี้ผมมี floor to floor อยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ actual depth ตอนนี้คือความกว้างของลูกนอนตอนนี้ ยี่สิบแปด เซนนะครับ โอเค เราจะเริ่มลงมือเขียนนะครับ ผมจะเขียนไปก่อนเป็นบันไดตรงง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจากจุดนี้ จุดไหนก็ได้นะครับ โอเค สูงไปนิดหนึ่งนะครับ จากจุดนี้นะครับ คลิกลงไปแล้วเลื่อนเมาส์ สังเกตดูนะครับ มันก็จะมีจำนวนขั้น แต่ให้เราให้เราสังเกตดูที่ที่ตอนล่าง นะครับ ที่ตอนล่างของ ของเอ่อการสเก็ตตัวบันไดนะจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีคำว่าตอนนี้เราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยเลื่อนไปแล้วกี่ขั้นนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกกี่ขั้นที่ต้องไปนะครับ สมมติผมจะเขียนบันไดตรงธรรมดาเลยนะครับ ถ้าผมเลื่อนไปสักแค่ สิบสี่ ขั้น แล้วผมจะมีชานพักก่อน แล้วค่อยไปอีกที่เหลือ ลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ผมขึ้นมาที่ มี สิบสี่ ขั้นแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะคลิก flight ถัดไปให้อยู่ในแนวเดียวกัน แต่ว่าห่างออกไประยะที่ห่างออกไปก็คือความยาวของชานพักนั่นแหละ แล้วคลิกแล้วก็เลื่อนต่อ ทีนี้กรณีที่เลื่อนต่อเราสามารถจะเลื่อนเลยไปเลยนะเลื่อนเลยไปเลยเพราะมันมันสุดแล้ว แต่ถ้าเราเลื่อนแค่นี้เราหยุดเนี่ย โปรแกรมก็จะบอกอย่างอย่างเช่นกรณีตัวอย่างเนี่ยมันยังเหลือสองขั้นนะครับ มันทำให้บันไดมันขึ้นไปถึงชั้นบนนะครับ นี้เราก็เลื่อนสุดไปเลยนะครับ แล้วก็คลิก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสเก็ตเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถจะกด finish ได้เลยนะครับ นี้เมื่อเรากด finish เสร็จนะครับ เราจะได้บันไดนะครับ ไปลองมาดูใน ทรี ดี นิดหน่อยว่าบันไดที่เราได้มาแล้วมันเป็นยังไงบ้างใน ทรี ดี อันนี้คือบันไดที่เขียนนะครับ ก็จะมี ตัวราวลูกกรงให้เรียบร้อย มีชานพักนะครับ เอ่อตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีราวลูกกรงให้โดยอัตโนมัตินะครับ ในความเป็นจริงแล้วบันไดเนี่ยตอนที่เราเขียนตัวบันไดกับตัวราวลูกกรงเนี่ยมันมันเป็น object แยกกันนะครับ แต่ว่าตอนที่เราสร้างบันไดเขาจะใส่ราวลูกกรงให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ชอบใจเราสามารถจะเลื่อนเมาส์มาคลิก นะครับ แล้วก็กด delete ทิ้ง ก็ลบทิ้ง หรือแม้กระทั่งเราคลิกลงไป เพื่อจะเปลี่ยนชนิดไปที่ property นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นนะครับ ผมอาจจะกลับไปเป็นชนิดเดิมดีกว่านะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ pipe นะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่เราก็สามารถจะเปลี่ยนชนิดของของราวลูกกรงด้วยก็ได้นะครับ โอเค เอาล่ะ ทีนี้กลับไปดูที่แปลนนะครับ สังเกตดูเวลาเลื่อนเมาส์มาที่ที่โครงบันไดนะครับ มันจะมีไฮไลท์ เราสามารถที่จะ เลือกทั้งตัว หรือแม้กระทั่งถ้าเรา tab ดูเราเห็นว่าถ้าเมาส์มันเลื่อนมาอยู่ที่ราวลูกกรงมันไปที่ราวลูกกรงหมายความว่าผมจะ select เฉพาะราวลูกกรงก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราคลิกทั้งบันไดทั้งตัว หมายความว่าตอนนี้เราเลือกทั้งชิ้น ซึ่งในกรณีนี้เราสามารถที่จะใช้คำสั่งพวก move อะไรก็ได้ rotate อะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเพื่อจะปรับบันได เช่นผมอยากจะ move มันไป จากจุดนี้ลงมาหน่อย ยกตัวอย่างนะครับขึ้นมานะฮะเราก็สามารถจะขยับเพื่อให้มันไปเข้าอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ มันกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เอาล่ะ เราจะลองเขียนบันไดอีกแบบหนึ่งผมมาคลิกไปก่อนที่บันไดแล้ว delete ทิ้งนะครับ ผมจะเขียนบันไดคราวนี้เขียนเป็นตัว U แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เลือก stair เหมือนเดิม ผมใช้อันเดิมแหละ monolithic เนี่ย ผมจะเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับอตอนนี้ผมต้องการทั้งหมด โดยปกติเราจะทำให้ flight แรกบันไดเนี่ย flight แรกมันมักจะมากกว่า flight ที่สองขั้นหนึ่งเพื่อให้ราวลูกกรงเวลามันหมุนเป็นตัว U เนี่ยมันไม่เกิดไม่เกิดการดุ้งของของราวลูกกรงนะครับแต่ว่าก็สุดแท้แต่คนออกแบบนะจะจะทำไงก็ก็อันนี้แล้วแต่สามารถทำได้ผมจะใส่ flight แรกไปก่อน ถัดมาผมจะเขียน flight ที่สองนะครับอยู่แถวๆนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปปรับตำแหน่งได้ไม่เป็นไรนะครับผมจะให้มันเยื้องมาขั้นหนึ่งก็คือไม่ตกมาอยู่ที่ขั้นก่อนขั้นสุดท้าย เพื่อให้ flight มันเยื้องกันอย่างที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกลงไป แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ สังเกตดูว่ามันเขียนฝั่งที่เป็นชานพักให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราติ๊กไว้ว่าเป็น automatic landing นะครับแล้วเราก็คลิกลงไป โดยปกติถ้าเป็นตัว U เนี่ย ถ้าเกิดค่าในในกรณีที่มันคำนวณได้เป็นเป็นเลขเลขคี่แบบนี้นะครับการเยื้องบันไดหนึ่งขั้นมันจะทำให้ flight มันเท่ากันพอดีนะครับเราก็คลิกลงไป คล้ายๆเดิม พอเรา finish เสร็จเราจะได้บันไดนะครับอาจจะมีข้อความ warning ตรงนี้บ้างนะครับ ในกรณีที่เราทำบันไดที่เป็นตัว U นะครับบางทีเนี่ยโปรแกรมมันจะเตือนว่าไอ้ที่มันไฮไลท์สีส้มๆเนี่ยหมายความว่าเวลามันเป็นขั้นบันไดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอาการที่ขั้นบันไดหรือราวลูกกรงโทษทีไม่ใช่ขั้นบันไดราวลูกกรงนั้นมันมันดูไม่ค่อยต่อเนื่องเขาก็จะ warning ไว้นิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราไปซ่อมได้ตอนหลังนะครับเราจะลองดู ทรี ดี นิดนึงอันนี้คือบันไดที่เราทำนะครับ แต่มันฝังอยู่กับเนื่องจากว่าผมไม่ได้ยังไม่ได้ทำช่องเปิด อันนี้คือบันไดหนึ่งตัวที่ทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมมันไปทั้งตัวเราสามารถจะ move สามารถจะทำอะไรต่อไปได้นะครับทีนี้บันไดอันนี้นะครับบันไดพอเราพอเราทำบันไดเสร็จนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนราวลูกกรงไปแล้วนะครับ สมมติว่ากรณีที่บางทีเราเผลอ เผลอลบราวลูกกรงทิ้ง นะครับ หรือราวลูกกรงเช่น อันนี้ผมผมไม่เอาละ แต่ต่อไปเกิดเราอยากได้ราวลูกกรงขึ้นมาใหม่นะครับอตอนนี้ลบไปแล้วนะ ถ้าดูใน ทรี ดี ผมลบราวลูกกรงไปแล้วเหลืออันนี้อันเดียวนะครับ ในกรณีที่เราที่เรา ต้องการเติม ราวลูกกรงเข้าไปบนบันไดที่มีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ ฟังก์ชันตรง railing ตรงนี้ช่วยได้นะ railing แล้วก็มี place on stair ramp นะครับ แต่ก่อนอื่นเนื่องจากว่าเวลาที่เราวางราวลูกกรงลงไปบนบันไดเนี่ย มันจะใส่ราวลูกกรงไปสองข้างเลย เพลินตอนนี้บันไดผมมีราวลูกกรงอยู่แล้วข้างหนึ่ง มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผมจะคลิกเลือกราวลูกกรงแล้ว delete ไปก่อนทั้งสองอันนะครับ ตอนนี้ราวลูกกรงผมไม่มีแล้วนะ ราวลูกกรงไม่มีนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็เลือก railing แล้วก็บอกว่า place on stair ramp เสร็จแล้วเราสามารถที่จะมาคลิกสังเกตเห็นไหมมันไฮไลท์ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีราวลูกกรงเหลือสักอันเนี่ย มันมันก็จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็คลิกลงไป มันก็จะเอาราวลูกแน่นอนมันยังเตือนเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเวลาแล้วเราเขียนราวลูกมันจะบอกว่าจุดนั้นจุดนี้ที่มีสีส้มๆเล็กๆที่เราเห็น มันอาจจะเกิดความไม่ต่อเนื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ กลับไปดูใน ทรี ดี นะเราจะได้ราวลูกกรงนะครับ ที่เขาเตือนเตือนไว้ก็คือแถวๆนี้สังเกตดูนะครับ เขาก็บอกว่าตรงนี้มันอาจจะมีข้อต่อที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ ซึ่งเดี๋ยวจริงๆเราต้องไปแก้ไขมัน นะครับ โอเค นี่เราก็ได้ราวลูกกรงง่ายๆนะครับ ถัดไปก็คือสมมุติว่าเราอยากจะปรับแต่งบันไดนะครับ เช่นขนาดตอนนี้เราไม่ค่อยอยากได้หน้าตาเป็นจักอยากปรับแต่งนิดหน่อยทำยังไงได้บ้าง วิธีก็คือให้เราแน่ใจว่าเราเลือกตัวบันได ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเลือกได้บันไดหรือเปล่าบางทีสังเกตดูนะครับ ผมสามารถจะในหนึ่งบันไดหนึ่งตัว ผมสามารถจะเลื่อนเมาส์มาแท็บไป เจอราวลูกกรง เจอตัวบันได เจอชานพักนะครับ มีหลายอย่างเลยนะที่เราจะเจอนี้เจอลูกลูกขั้น flight บันไดนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการถ้าเราจะ edit มัน เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเลือกบันไดทั้งตัว สังเกตง่ายๆที่ status bar ตรงมุมซ้ายล่าง ให้มันขึ้นคำว่า stair แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกลงไป ตอนนี้ผมกำลังเลือกมันนะครับ เสร็จแล้วรายการที่ที่ toolbar มันก็จะมี edit stair นะครับ ก็เลือก edit stair ไป พอ edit stair เสร็จมันจะกลับมาเหมือนตอนที่เรา sketch นะครับ ถ้าเราคลิกไปแต่ละชิ้น ตอนนี้ถ้า default ตอนนี้คือผมเป็นบันไดตัว U ก็มีอยู่ สาม ชิ้น คือตัว landing ตัว ตัว flight บันไดนะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกดูจะสังเกตเห็นว่ามันมีไอคอน เป็น hand รูปสามเหลี่ยมอันนี้สำหรับใช้ในการปรับขนาดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะปรับขนาด นะครับ ให้มันโตขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ แม้กระทั่งเปลี่ยนเลขเลย ตรงนี้ผมอยากได้พันสอง นะครับ ก็ปรับแต่งอันนี้ได้นะครับ ชานพักผมอาจจะต้องการให้มันยาวกว่านี้หน่อย เช่นในกรณีที่เราไปใส่อยู่ในช่องบันไดเราต้องการให้ชานพักมันฟิตลงไปใน ในช่องบันไดนะครับ เสร็จเรียบร้อยพอเรา finish เสร็จโปรแกรมก็จะอัปเดตนะครับพออัปเดตเสร็จเนี่ยก็จะมีอาจจะมีไม่เท่ากัน ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ให้ดูเป็นไอเดียนะครับ นี้บันไดผมก็สามารถจะสร้างได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีปรับแต่งบันไดนะครับ ถัดไปถัดไปนะครับ ในกรณีที่เรามีอาคารหลายชั้นนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าอาคารผมมีสัก สามสี่ ชั้นเนี่ยนะครับ ถ้าให้ดูใน ทรี ดี นิดนึง ตอนนี้ผมมีอาคารอยู่ประมาณนี้ สี่ห้า ชั้น ผมจะให้บันไดเนี่ยมันขึ้นไปถึงชั้นบนนะครับ โดยปกติบางคนก็ใช้วิธีเขียนบันไดเนี่ยนะครับ แล้วก็ copy ถ้าเราพอจำได้มันมีเครื่องมือในการ copy แล้วก็ place on align on level ใช่ไหมครับ เราสามารถจะ copy ขึ้นไปก็ได้ แต่บันไดแต่ละตัวมันก็จะเป็นอิสระจากกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับในกรณีที่ชั้นอาคารเนี่ยมันสูงไม่เท่ากัน แล้วต้องไปปรับแต่งรายตัวนะครับ แต่ในกรณีที่เราไปเจออาคารประเภท typical floor เหมือนกันหมดเลยเนี่ย เราสามารถจะใช้สิ่งที่เรียกว่า multi story stair นะครับมาช่วยได้โดยการโดยการใช้ base stair ตัวเดียวเนี่ยนะฮะแล้วบอกให้มันขึ้นไปถึงชั้นบน สุดนะครับ หรือชั้นไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการ วิธีการจะเป็นอย่างนี้นะครับ ง่ายสุดคือให้ไปทำ ในรูปด้านหรือรูปตัดก็แล้วแต่อันนี้ผมจะเข้าไปดูรูปตัดแล้วกันเพื่อให้เห็นเป็นไอเดียนะครับ อันนี้คือรูปตัดของบันไดที่สร้างขึ้นนะครับ อันนี้ผมมีบันไดอยู่นะฮะทีนี้บันไดเนี่ยผมต้องการให้ไต่ขึ้นไปถึงชั้นบน นะครับ วิธีการก็จะกลายเป็นอันนี้เราตัด section แล้วนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ เลือกตัวบันได หลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีรายการที่เขียนว่า select level ข้างบนนะครับ เราก็เลือก select level เสร็จแล้ว select level ตอนนี้มันจะเป็นเทาๆ เราจะสังเกตเห็นว่า level ที่บันไดมันผูกอยู่แล้วคือ level หนึ่งไป level สองเนี่ยมันเป็นสีเทานะครับทีนี้มันมีที่ level อื่น ซึ่งมันเป็น ลักษณะของของเป็นสีดำๆให้เขาเราเลือกได้ เช่น ผมต้องการให้มันขึ้นไปถึงชั้นนี้ ผมว่าสามารถจะเลือกอันนี้ แล้วก็ control click นะครับ เลือกไป เลือกหมดเลย ถ้าเลือกแบบนี้หมายความว่ามันจะขึ้นไปถึงชั้นนี้เลยนะครับ ผมจะลอง finish อยู่ โอเค บันไดจะขึ้นพีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับกรณีที่เป็นพวก typical floor ที่มี ระยะระหว่างชั้นเท่ากันนะครับ นี้เวลาเราปรับแต่งเราปรับแต่งที่บันไดตัวเดียวคือ base ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็หมายถึงมันเหมือนคล้ายๆกรณีที่ของเราใช้ array ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือบันไดแบบ multi story เอากลับไปดู ทรี ดี นิดนึงนะฮะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้บันไดมันขึ้นไป เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้บันไดบันไดพอเราเขียนขึ้นไปเสร็จนะครับ บางครั้งเราอาจจะพบว่า เราไม่ต้องการขึ้นถึงบางชั้นนะครับ เราอาจจะแก้ไขได้ไหมนะครับ ก็เราก็ไปที่ที่เดิมคือ section นะครับ เสร็จแล้วเนื่องจากผมเลือกบันไดอยู่แล้วเนี่ยผมเลือกที่อื่นก่อนแล้วกันเลือกบันไดเอาใหม่นะครับ เลือกบันได นี่จะสังเกตเห็นข้างบนมันมีรายการที่เขียนว่า connect กับ disconnect นะครับ เราก็เลือกไป ตอนนี้จะเห็นว่าเราสามารถจะเลือก connect หรือ disconnect เพิ่มเติมในกรณีที่มีชั้นอื่น ผมอาจจะเลือกที่ disconnect นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่มัน connect อยู่นะครับ ผมอาจจะยกเลิก level นี้ ยกเลิก level นี้ level นี้ก็ได้ สมมติผมต้องการไม่ถึง level ห้าแล้วกัน level ห้าเป็นดาดฟ้าไปแล้ว ผมก็คลิกแค่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วพอเรา finish เนี่ยบันไดมันจะขึ้นถึงแค่ชั้น สี่ ลองสังเกตดูนะครับ นะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำบันไดหลายชั้น ถัดไปเราจะสังเกตเห็นเครื่องเครื่องมือถัดไปคือบันไดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราทำเป็น multi story หรือทำตัวบันได แค่ชั้นเดียวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราดูใน section เราจะเห็นว่าพื้นเนี่ยมันไม่ได้ตัดให้ เราอาจจะใช้หลักการเหมือนที่เราเขียนพื้น ถ้าเราพอจำได้ตอนที่เราบอกเขียนพื้น เราอยากได้ช่องเปิด เราก็จะใช้วิธีการ edit เจ้าตัว floor boundary แล้วก็แล้วก็เขียน boundary ซ้อนไปเพื่อให้มันเป็นเป็น void หรือเป็นช่องเจาะบนพื้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบันไดมันมันมีหลายชั้นขึ้นไป ห้า ชั้น สิบ ชั้นอะไรก็แล้วแต่การมานั่ง edit floor ทีละอันทีละอันมันอาจจะยากนะครับ มันอาจจะเสียเวลานะครับ ในกรณีนี้ เราสามารถจะใช้สิ่งที่เรียกว่า building shaft เข้ามาช่วยได้นะครับ ก็ เราไปที่แท็บ architecture tab นะครับ แล้วก็ไปดูที่ด้านประมาณ opening แถวนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า shaft อยู่ อันนี้ก็คือ shaft opening นะครับ เราก็เลือก shaft opening นะครับ โอเค พอเลือก shaft opening เสร็จมาดูที่ property มันนิดหนึ่งนะครับ ใน property เนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ มันก็เลยใช้ base constraint ตรงนี้นะครับ base constraint เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ใน top constraint เนี่ยเราสามารถจะบอกได้ให้มันไปถึงชั้นไหนนะครับ ในที่นี้สมมติว่าผมต้องการให้มันขึ้นไปถึงชั้น สี่ มันก็จะเจาะช่องเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึงชั้น สี่ นะครับ ถัดมามี มีคำว่า base offset นะครับ ใน base offset เนี่ยใน default เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราใช้ default นี้ผมปรับแก้ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใน default จริง ๆ มันมักจะเป็นลบ ร้อยห้าสิบ นะครับ โดย default ที่ทำไว้ นี่ถามว่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดพื้นชั้นเนี่ยมันหนาไม่เกิน สิบห้า เซนเท่ากับเราเจาะชั้นนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชั้นเนี่ยเป็นชั้นที่เป็นบันไดมันตั้งอยู่เป็นชั้นสุดท้าย และไม่ได้มีบันไดลงลึกไปกว่านี้เนี่ย เราจะตั้ง base offset ตัวนี้เป็นศูนย์ นะครับ หมายความว่าช่องเจาะเนี่ยก็จะก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชั้นนี้นะครับ ไปเจาะตั้งแต่ชั้นเลยขึ้นไปนะครับ ถัดมาเราก็สเก็ตธรรมดาเลยนะครับ เราสามารถจะสเก็ตเป็นเหมือนที่เราทำทำ floor boundary ธรรมดาเลย ในที่นี้ผมจะใช้สี่เหลี่ยมง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าเจาะ เจาะช่อง slab สมมติว่าให้เท่านี้เลย ทีนี้มันเท่านี้บางทีเราจะรู้สึกว่ามันมันฟิตกับบันไดไปหน่อยนะครับ เราอาจจะบอกว่าเราอยากจะให้มันเว้นห่างออกไปจากตัวบันไดนิดหน่อย ตอนนี้เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น offset เนี่ยแหละครับ สมมติว่าเรา offset สัก สิบ เซน เพื่อตอนที่เรา sketch แล้วให้มันให้มันกว้างออกไป ลองสังเกตดูนะครับ แล้วผมคลิกที่นี่ สังเกตดูว่าตอนที่เราคลิก ถึงแม้เราจะคลิกที่ขอบของบันไดเนี่ย แต่ว่ามันก็จะเว้นรอบข้างๆไว้ สิบ เซนนะครับ ผมลองคลิกดูก่อน นะครับ ตรงนี้มันรอบอัน แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ต้องการให้มันรอบ ผมจะเว้นแค่ด้านข้างแค่ สิบ เซน แต่ตรงหัวตรงปลายเนี่ยไม่ไม่เว้นนะครับ เราก็วิธีง่ายๆเลย align ธรรมดานะครับ align to แล้วเราก็มาเลือกแท็บไปเจอโครงแล้วก็อะไรสักหน่อยนึง ด้านล่างเหมือนกันที่ลูกนอน นะครับ โอเค เอาละเสร็จแล้วก็ finish สิ่งที่เกิดขึ้นคือช่องเปิดเนี่ยมันจะเจาะพื้น เราไปดูใน ทรี ดี นิดหนึ่ง ตอนนี้มันมีช่องเปิดเห็นไหมครับ ช่องเปิดมันก็จะเจาะทะลุให้เลือกให้เจอ Shaft opening ก่อนนะครับ ตอนนี้มี Shaft opening จากนี้ up to level สี่ นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นไปถึง level สี่ นั่นหมายว่าผมไม่ถึงชั้นบนนะครับ แต่ถ้าผมแก้เป็น level ห้า ลองสังเกตดูนะครับ Shaft opening เป็น level ห้า ลองสังเกตดู และ apply เห็นไหมมันก็เจาะขึ้นไปนะครับ ในที่ผมไม่ต้องการเจาะขึ้นไปนะครับ กลับไปที่ สี่ เหมือนเดิม โอเค อันนี้คือการทำ Shaft opening นะครับ คราวนี้เราจะมาลองแก้ไขราวลูกกรงนะครับ คือราวลูกกรงอันนี้ถ้าเราดูใน ทรี ดี เราจะเห็นว่ามันมันไม่ต่อกันนะครับ มันไม่ต่อกัน เมื่อราวลูกกรงมันไม่ตรงกันเนี่ย เราสามารถจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า railing เนี่ยเข้ามาช่วย นะครับ แล้วก็กลับไปดูที่ชั้นหนึ่ง เพราะมันเป็นต้นตอของบันไดนะครับ เลื่อนเมาส์มาเพื่อเลือก เพื่อเลือกให้ได้ตัวราวลูกกรงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเลือกรายการที่ชื่อว่า edit part นะครับ พอเรา edit part เสร็จเนี่ย สังเกตดูจะมีสัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้นิดหน่อย มันกำลังจะบอกว่าเส้นสเก็ตเนี่ยเราจะวิ่งไปทางไหน นะครับ สมมติว่าเส้นสเก็ตเราคลิกนี้หมายความว่าเราต้องการสเก็ตจากนี้ลงมานะครับ เป็นหลัก หรือถ้าเราอย่างนี้หมายความว่าสเก็ตจากนี้เป็นหลัก นี่ถามว่ามันมีผลอะไร มันมีผลก็คือเส้นสเก็ตอันเนี้ย ซ้ายกับขวานี่มันสูงไม่เท่ากันนะครับ ในแง่ของ ทรี ดี นะ อันนี้มันสูงไปขั้นหนึ่ง แต่เนี้ยมันระดับอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราสเก็ตจากนี้มาเนี่ย มันก็จะใช้ระดับของอันเนี้ยมาเป็นเกณฑ์นะครับ แต่นี้เราต้องการเอาตัวล่างมาเป็นเกณฑ์ก่อน เราก็เลยใช้วิธีให้สเก็ตเส้นสเก็ตเป็นทางนี้ ก็คือวิ่งจากทางนี้มาไปทางนี้นะครับ เอาละ สิ่งที่เราทำเป็นไงบ้าง อันแรกเลยก็คือเนื่องจากว่าเราต้องการ เส้นซึ่งห่างออกมาจากตรงนี้อย่างน้อย เพราะว่าอันนี้มันสูงใช่ไหมกว่ากว่าที่ระดับสองขั้นมันจะเท่ากันหมายความว่าอันนี้มันต้องยื่นออกมาอีกประมาณ ประมาณ ยี่สิบแปด เซนตามขนาดของขั้นนะครับ ถ้าง่ายสุดเพื่อเพื่อต้องการให้ลูกกรงมันต่อเนื่องนะครับ วิธีก็เลยกลายเป็นว่า เราก็อาจจะใช้วิธี เขียนเส้นเพิ่มนะครับ ผมจะลองเขียนเส้นเพิ่ม อยู่ที่แนว ยี่สิบแปด เซนผมตั้ง offset ไว้ ยี่สิบแปด แล้ว ก็เห็นว่า ยี่สิบแปด อยู่ที่ไหนนะครับผมคลิกนี่มานี่ อ่าอยู่ตรงนี้นะ โอเค อันนี้เป็นเส้น ที่เราจะยืดมา ยี่สิบแปด นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต่อเส้นต่อเส้นนะครับ ดูเผินๆเหมือนกับว่าเส้นมันต่อเนื่องกัน แต่ทำไมผมไม่ ทำไมผมถึงไม่ไม่เขียนอันนี้ต่อมามา ถ้าเราเขียนเส้นตรงเฉยๆหมายความว่าตอนนี้ราวลูกกรงมันอยู่ที่พื้น แต่ถ้าเราต่อเส้นสองเส้นนี้ซึ่งมันเป็นเส้น slope ลูกกรงที่ต่อมันมันก็จะเป็น slope เพราะเราต้องการให้มันหยุดที่นี่แล้วต่อตรงมานะครับ แต่เส้นอันเนี้ยผมต้องการให้ slope มันลง ลงมานะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีคลิกอันนี้แล้วลากเส้นต่อ หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยเส้นมันจะลงมาเรื่อยๆ แล้วถึงตอนนี้มันน่าจะน่าจะพอดีแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมพบว่าถ้าทำพอดีเนี่ย มันก็ยังคงมีรอยต่อของของราวลูกกรงที่ไม่ค่อยเรียบร้อย นั้นผมจะลองง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมจะ move เส้นนี้ออกมานิดหนึ่ง นะครับ ออกมาสัก สิบ เซน สมมติผมออกมาประมาณ ห้าหก เซนแล้วกันนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ เส้นนี้ผมจะขยับขึ้นไปนะครับ ให้มันอยู่ที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะต่อเส้นอยู่ที่เดิมน่าจะประมาณนี้อ่าแล้วผมก็จะต่อเส้นตรงนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าตรงนี้ผมมีข้อต่อสั้นๆ หมายความว่าอันนี้จะเป็นแนวแนวราวลูกกรงตรง อันนี้ตรง อันนี้ อันนี้ตรงนะครับสามอันนี้จะตรง อันนี้เป็น slope อันนี้เป็น slope นะครับ ลอง finish อยู่นะครับ เสร็จแล้วกลับไปดูใน ทรี ดี อาจจะพอเห็นไอเดีย ตอนนี้ราวลูกกรงก็จะเหมือนต่อกันเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะต่อกันได้นะครับนั้นอันนี้ก็เป็นการปรับแต่งราวลูกกรงเบื้องต้น หรือเราจะเขียนราวลูกกรงเพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะพูดถึงวิธีเขียนราวลูกกรงกัน อีกทีหนึ่งโดยละเอียดนี้เป็นการแก้เฉพาะส่วนของบันไดก่อนนะครับ ทีนี้ถัดไป เราจะลองเขียนอีกแง่หนึ่งในกรณีที่เรามีช่อง shaft บันไดนะฮะอันนี้เพลินผมเขียนลอยๆนะครับ ดูช่อง shaft บันได สมมติว่าเราเขียนบันไดต้องการให้ฟิตอยู่ในช่อง shaft นะครับในกรณีนี้เราจะใช้อีกเทคนิคนึง ก็คือ เอ่อเราใช้บันไดเนี่ยนะครับแต่แทนที่เราจะใช้ตัว location line เป็นเป็น center เนี่ยเราก็เลือกซ้ายหรือขวา ในที่นี้สมมติว่าผมสเก็ตบันไดจากนี้ไป ก็หมายความว่า line sketch ที่ผมจะทำเนี่ยมันชิดซ้ายนะครับ เราก็เลือก left แล้วกัน เราเขียนไปก่อนนะครับ เราเขียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ตำแหน่งไม่ตรงเดี๋ยวเราไป move เอานะครับ ตอนนี้ผมต้องการสักพันสองร้อยแล้วกันนะครับ ถัดมาผมจะคลิกที่ตรงนี้ลากขึ้นไปนะฮะจะเห็นว่าวันนี้มันได้ใช้ด้านซ้ายเห็นไหมครับ ผมทำเหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกไปจนถึงประมาณ สิบสี่ ขั้น แล้วผมมาคลิกตรงนี้ ริมนี้เหมือนกันนะฮะ มาที่ตรงมันจะเท่ากันถูกไหมฮะ คลิกลงไปนะครับ บันไดตัวนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัว เพราะว่ามันอาจจะกินเข้าไปบนบนผนัง shaft เพราะเราเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร finish ไปก่อนนะครับ มันจะเตือนเหมือนเดิมแหละว่าราวลูกกรงอาจจะไม่ต่อเนื่องกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถัดมาผมต้องการขยับตรงนี้ให้มัน align อยู่ในอยู่ในขอบของผนังใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือง่ายๆครับ align ธรรมดา แล้วก็เลือกเส้นขอบช่อง shaft นี้ไป แล้วก็มาเลือกตัวตัวตัวบันได นะครับ ผมอาจจะเลือกไม่ค่อยโดน เป็นราวลูกกรงตัวนอกนะครับ ผม align อีกรอบนึง เลือกเส้นผนังแถบซะหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็มาเลือกราวลูกกรงตัวนอก อ่าโอเค นะครับ ทีนี้มันก็จะตัด ทำให้บันไดเรา อยู่ในช่องแล้วนะครับ แต่นี้เวลามันอยู่ในช่องเสร็จ เราอาจจะลองดูง่ายๆ ผมจะย้าย section ตรงนี้มานิดนึงนะครับ โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ section กัน นะเห็นไหมฮะบันไดมันก็จะอยู่ในช่อง อันนี้อาจจะชานพักมันอาจจะเกินไป เดี๋ยวผมต้องไปแก้นิดหน่อยนะกลับไปที่แปลน โอเค เส้นประอยู่ที่นี่นะเส้นประตัวบนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ align ใหม่นะครับ เอา ให้แน่ใจว่าได้ผนัง นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เส้นประ เอาละโอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว กลับไปดูที่ section ใหม่ มันก็อยู่อย่างนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราลูกกรงไป edit ได้นะครับ ไม่เป็นไร นี่เขียนให้ดูว่าเวลามันไปฟิตอยู่ในช่อง shaft อ่าแล้วเราทำยังไงนะฮะ เอาละอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในลักษณะที่เป็นบันได ที่ฟิตอยู่ในช่อง shaft นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเขียนบันไดโดยพื้นฐานนะครับ ซึ่งน่าจะพอให้เราเห็นกระบวนการของการเขียนบันได ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยค่อยว่ากันว่าเราจะไปตั้งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาของบันได จะไปออกแบบราวลูกกรงอะไรก็ว่ากันไป แต่อย่างเงี้ยอย่างน้อยเราเห็นแล้วว่าเราสามารถจะเขียนตัวบันไดพื้นฐานลงไปในอาคารได้ทำ Multi story stair ได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าเราก็จะไปพูดกันถึงเรื่องของการเขียนราวลูกกรงกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ